โอ้ Chaweewann สุดยอดมาก วันนี้พี่วีจะมาแบ่งปันค่ะสั้นๆ เป็นไลฟ์วิดีโอสั้นๆ ค่ะทุกคนค่ะ จะมาบอกว่า ได้อะไรกับธุรกิจ TSW ขอแนะนำตัวเองค่ะ ชื่อ Chaweewann Rehwinkel ค่ะ พี่วีจะมา แบ่งปันความรู้สึกจากหัวใจของตัวเองนะคะว่า พี่วีได้อะไรกับระบบ TSW ธุรกิจที่ครูสิตาอธิษฐานจิตขึ้นมาจากการ อธิษฐานจิตเพื่ออยากจะช่วยเหลือผู้คนให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และสิ่งที่พี่วีได้จากการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล พี่วีก็อธิษฐานจิตเช่นเดียวกันกับครูสิตาค่ะ และได้ธุรกิจ TSW มาจากการอธิษฐานจิตเช่นเดียวกันในรหัส VIP ค่ะ เป็นหุ้นส่วนในรหัส VIP สิ่งที่พี่วีได้จากอันดับหนึ่งคือธุรกิจแล้ว และอันดับที่2คือได้วิธีการคิดค่ะ วิธีการคิดจากการทำธุรกิจของ TSW เนี่ย เนื่องจากตนเอง ไม่เคยทำธุรกิจใดๆทั้งสิ้นเลย ไม่รู้จักวิธีการแม้แต่เรื่องออนไลน์เกี่ยวกับออนไลน์ทั้งสิ้นไม่เคยรู้จักเลย และได้มา เรียนรู้ในคอร์ส เรียนรู้ และลงมือทำ รู้วิธีการทำ เพราะธุรกิจนี้นอกจากจะมีคอร์สดีๆ มีสินค้าดีๆ และมีระบบที่ยอดเยี่ยมสามารถส่ง ทีมส่งขยายทีมงาน ขยาย การทำธุรกิจได้อย่างง่ายแล้ว มันยังมีสินค้าที่ทำให้พี่วีสุขภาพดีทำให้พ่อแม่ของพี่วีเนี่ยสุขภาพดีด้วย สินค้าของเรา สร้างมา จากการที่ทำให้ตนเองมีความสุขทำให้ครอบครัวมีความสุข เพราะครูสิตามี โรงงานทำเองทำ สินค้าขึ้นมากินเองใช้เอง และพวกเราก็ทำเช่นเดียวกัน กินเองใช้เอง และได้ออกมาแบ่งปันและออกมาขายให้กับทุกคน และทีมงานของพวกเราก็ทำกันแบบนี้กันทุกคน สิ่งที่ได้ก็คือสุขภาพและความสุข และได้เงินมาจากการ ที่เราขยายทีมและขายสินค้า และสิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ได้จากวิธีการคิด เพราะว่าการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเป็น กฎที่เรารู้จักวิธีการควบคุมสติอารมณ์ของเรา และทำให้เราสามารถ ดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนามาได้ เพราะกฎนี้เป็นกฎระดับโลก กฎนี้เป็นกฎที่คน ทั่วไปใช้กันแต่บางคนที่ไม่ได้เรียนกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเขาจะใช้ผิดทางเพราะมันเป็นแค่อารมณ์ความรู้สึกของเรานี่เองเมื่อเราเอาแค่มาพลิกในการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลให้มันถูกต้องเราจะสามารถดึงดูดได้ทุกอย่างที่เราปรารถนา คนที่ทำได้ 5% ทั่วโลกเขาประสบความสำเร็จทั่วโลกนะคะเยอะมากและ1ใน5ณตอนนี้ ครูสิตาที่โด่งดังที่สุดในการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลลูกศิษย์หลายๆคนเริ่มออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆพี่วีเองก็ได้ออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆถามว่าพี่วีได้กี่เปอร์เซ็นต์จากการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลในความรู้สึกตัวเองตอนนี้ได้อีกสามารถเรียนรู้พัฒนาตัวเอง คำว่าเรียนรู้พัฒนาตัวเองและได้อีกของพี่วีคือเราสามารถทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วน้ำที่ไม่เต็มแก้วเราสามารถดึงดูดความรู้ทุกการคำสอนของครูเอามาใช้แล้วออกมาแบ่งปันให้กับทุกคน สิ่งที่ได้อันดับต่อไปของ TSW คือการให้ณที่นี้ให้ได้หลายอย่างไม่ใช่ให้เรื่องเงินให้ความสุขตัวเองอันดับแรกและให้ความรู้กับผู้คนที่เขา ปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นด้านสัมมาอาชีพหรือด้านความคิดคนที่กำลังอยากจะ หาช่องทางหารายได้หรือคนที่หมดกำลังใจเราก็สามารถ ส่งคลิปดีๆหรือออกไปแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนนี่คือสิ่งที่พี่วีปรารถนาอย่างยิ่งคือ เป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมและพี่วีเป็นผู้รับที่ยิ่งใหญ่จากพ่อจักรวาล การเรียนรู้ การลงมือทำ มีคอร์ส มีธุรกิจชีวิตของเราก็มีความสุขค่ะ เมื่อสิ่งที่พี่วี ได้มาทำธุรกิจ TSW เป็นธุรกิจออนไลน์แล้ว เรา ได้ทุกสิ่งเพราะสมัยนี้ออนไลน์จะอยู่กับเราเป็นร้อยร้อยปีใครที่เข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนี่คือสิ่งที่พี่วีได้จาก TSW ค่ะได้ความสุขได้ธุรกิจและได้การออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนมันเป็นสิ่งที่คุ้มยิ่งกว่าคุ้มกับชีวิตของผู้หญิงที่อยู่ในต่างแดนและเป็นผู้หญิงที่เพิ่ง ก็เรียกอะไรเกิดมาครั้งเดียวในชีวิตจะทำให้โลก รู้ว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล จะเป็นแสงเทียนอีกเล่มหนึ่งที่ส่องความดีให้กับทุกคน ผู้หญิงคนนี้เรียนจบแค่ชั้นม.6 อยู่ประเทศไทย และชีวิตไม่มีแต้มต่อในสังคมในประเทศออสเตรเลีย จะสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับผู้คนทั่วโลก เคียงคู่กับครูสิตา เคียงคู่กับครูกับกฎจักรวาล สัญญากับตัวเอง พูดกับตัวเอง สัจจะกับตัวเองว่าจะทำความดีตลอดชีพเพื่อช่วยเหลือจักรวาล และช่วยเหลือผู้คนไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยที่พูดตามสำเนียงและ ภาษาของพี่วีคือภาษาอังกฤษ และภาษาอังกฤษอีกที่คนหลายคนทั่วโลกใน พูดภาษาอังกฤษได้ ฟังภาษาของพี่วีได้ไม่ใช่ไม่มีแกรมมาอะไรทั้งสิ้นเป็นภาษาที่ออกมาจากหัวใจ พี่วีจะแบ่งปันและส่งสิ่งดีๆนี้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ซึ่ง มันเป็นความสุข เมื่อเราพูดแล้ว เมื่อเราทำแล้ว เมื่อเราได้แล้ว เราอยากให้คนอื่นเขาได้ด้วย นี่คือสิ่งที่พี่วี มีปฏิญาณตนให้กับตัวเองค่ะ และก็พ่อจักรวาล ขอบคุณมากค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป นี่คือรีเซ็ตของวันที่ 7 คุณได้อะไรจาก TSW โอ้